ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อันทรงคุณค่า ภายใต้มาตรฐานการผลิตอันเป็นที่ยอมรับในระดับสากล กิฟฟารีนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาและรองรับการเติบโตของบริษัท โรงงานของกิฟฟารีนตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 20 ไร่ ด้วยเงินลงทุนถึง 700 ล้านบาท ภายในเขตนิคมอุตสาหกรรมนวนคร ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและโครงสร้างพื้นฐานครบถ้วน โรงงานกิฟฟารีนเป็นโรงงานที่รักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วย โรงงานกิฟฟารีนได้รับการออกแบบตามหลัก GMP ทางด้านโครงสร้างและวัสดุที่ใช้เพื่อส่งเสริมให้สินค้าที่ผลิตออกมา มีคุณภาพสูงและปลอดภัยต่อผู้บริโภคมากที่สุด เราได้เพิ่มเงินลงทุนด้านเครื่องจักรอัตโนมัติกว่า 100 ล้านบาท เพื่อรองรับยอดขาย 20,000 ล้านบาทต่อปี เพิ่มกำลังการผลิตผลิตภัณฑ์ให้สูงถึง 20 ล้านชิ้นต่อเดือน โดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นตัวควบคุมในทุกขั้นตอนของการผลิตเพื่อความถูกต้อง แม่นยำ และเป็นระบบ ตั้งแต่การวิจัย การพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไปจนถึงการจัดซื้อ จัดเก็บวัตถุดิบ เข้ามาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป ส่งไปยังผู้บริโภคทั่วประเทศ และนี่คือหัวใจของกิฟฟารีนที่ประกอบไปด้วย โรงงานผลิตเครื่องสำอาง เป็นโรงงานที่ได้รับรองระบบคุณภาพตามมาตรฐานสากล ISO 9001 ISO 14001 OHSAS 18001 ได้รับการรับรองหลักเกณฑ์ที่ดีในการผลิตเครื่องสำอาง หรือ GMP Good Manufacturing Practice จากกระทรวงสาธารณสุข อีกทั้งยังได้รับรองหลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิตยาจากสมุนไพร และยังได้รับรางวัลต่างๆ เป็นต้นว่า รางวัลผู้ส่งออกสินค้าและบริการดีเด่น ประเภท ผู้ส่งออกไทยดีเด่น The Best Exporter จากกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ รางวัลผู้ส่งออกสินค้าและบริการดีเด่น ประเภท ที่ใช้ตราสินค้าสินค้าของตัวเอง Thai Own Brand จากกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ รางวัลรับรองมาตรฐานสินค้าและบริการ Thailand Trust Mark TTM จากกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์ รางวัลอย. Quality Awards จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.กระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้ยังมีรางวัลอื่น ๆ อีกมากมาย ควบคุมโดยคณะแพทย์ เภสัชกร และนักเคมีชาวไทยที่มีความมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของคนไทยและนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ทางด้าน cosmetics skincare hair care Natural Spa Aroma Therapy Household Product รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ในส่วนของเครื่องสำอาง เรามีแผนการขยายความร่วมมือเพื่อค้นคว้า ศึกษา วิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับบริษัทและสถาบันที่มีชื่อเสียงทั้งในและต่างประเทศ เช่นบริษัท DSM Nutritional Products ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบรายใหญ่ของโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในด้านการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล โรงงานผลิตอาหารและยาทำการผลิตสินค้าประเภทอาหารและยา ภายใต้มาตรฐานการผลิตที่เป็นสากล ได้แก่ ISO 9001 ISO 14001 OSAT 18001 ระบบจัดการสุขลักษณะ GMP ระบบความปลอดภัยของอาหารหรือ HACCP และการรับรองเครื่องหมายฮาลาล โรงงานผลิตอาหารและยาของกิฟฟารีน ควบคุมโดยนักวิทยาศาสตร์การอาหาร นักเคมีและผู้ชำนาญการในสายงานต่างๆ สามารถผลิตอาหารเพื่อสุขภาพทั้งในรูปแบบเม็ด แคปซูล และแบบผงบรรจุซอง ด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติและกึ่งอัตโนมัติอันทันสมัย รวดเร็ว มีกำลังการผลิตสูง อีกทั้งยังสามารถปรับรูปแบบบรรจุภัณฑ์ให้หลากหลายตามความต้องการของผู้บริโภค อีกหนึ่งแห่งความภาคภูมิใจอันยิ่งใหญ่ของโรงงานกิฟฟารีนก็คือ ห้องปฏิบัติการกลาง บริษัทกิฟฟารีน สกายไลน์ ลาบอราทอรี่แอนด์เฮลท์แคร์จำกัด หรือ Central Lab ซึ่งจัดตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบคุณภาพและความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์กลุ่มสปา ผลิตภัณฑ์จากสารสกัดจากธรรมชาติ อาหาร อาหารเสริม ยาสมุนไพร และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัย เพื่อตรวจสอบคุณสมบัติทางกายภาพและเคมี ตลอดจนการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ การตรวจสอบจะกระทำในวัตถุดิบทั้งหมด และผลิตภัณฑ์ในทุกขั้นตอนของการผลิต เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆของกิฟฟารีน จะมีคุณภาพและความปลอดภัยสูงสุดต่อผู้บริโภค เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ห้องปฏิบัติการกลางของกิฟฟารีนควบคุมโดยเภสัชกร นักวิทยาศาสตร์ และเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์สูงไม่ต่ำกว่า 30 คนในสาขาต่างๆ ห้องปฏิบัติการกลางของกิฟฟารีนยังได้รับเกียรติบัตรรับรองความสามารถของห้องปฏิบัติการตามมาตรฐานสากล ISO IEC 17025 จากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข และเป็นหน่วยงานแรกในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองการวิเคราะห์สารสำคัญในสมุนไพร และได้ขึ้นทะเบียนเป็นห้องปฏิบัติการวิเคราะห์เอกชน ในการวิเคราะห์ด้านสิ่งแวดล้อมและน้ำเสียจากกรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม ด้วยแนวคิดที่มีความตั้งใจ มุ่งมั่น ทุ่มเท และให้ความสำคัญต่อโรงงานผลิต ที่เปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของเรา วันนี้กิฟฟารีนพร้อมแล้วที่จะเติบโต พัฒนาและสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพระดับสากล เพื่อที่เราจะได้ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไป